สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ บอนสีที่มีชื่อว่าดวงอัมพรนะคะ ก็เป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เราได้มาใหม่เนาะ มีเป็นสีชมพูนะคะ สวยนะคะ นี่ สีสันสวยเลย แต่บางตัวก็อาจจะเป็นแบบตอนที่เขายังไม่กัดก็ออกจะแบบเขียวๆนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะออกเขียวๆเนาะ ก็อันนี้เขาก็จะสีชมพูหวานๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราใช้ไม้ค้ำนะคะ ใบเขาก็ค่อนข้างที่จะบอบช้ำจากการขนส่งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุงอบเนาะ เพราะเรายังไม่ได้ทำตู้อบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รอให้เขาฟื้นตัวแล้วก็ค่อยๆให้เขาได้ออก เปิดให้เขาได้โดนอากาศภายนอกนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นบอนอีกหนึ่งตัวที่สำหรับท่านใดที่ชอบสีหวานๆนะคะ ก็น่ามีเก็บสะสมเนาะ ก็สวยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะคะเพื่อนๆ เนาะ ดินที่ใช้ก็เช่นเคยค่ะ ดินหมักนะคะ เป็นใบมะขามกับใบก้ามปูแล้วก็ขี้วัวนะคะ เราหมักเนาะ แล้วเราก็มาใส่เนาะ อันนี้ย้ายกระถางเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาใส่ถุง เราก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก่อนดีกว่าเนาะ สวยนะคะเพื่อนๆนี่สวย นี่เขาก็น่าจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ใบเขาออกดูเหี่ยวๆเนาะ เหี่ยวๆไปนิดนึง เกิดจากการขนส่งแหละค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ให้ดู ดวงอัมพรจ้า ไม้ค้ำบอนนี้เราทำเองนะคะ ใช้ลวดนะคะเพื่อนๆขึงแล้วก็ผูกเนาะ นี่ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะนี่ถ้าไม่ค้ำเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเราก็ค้ำเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวใบไหนที่ค่อนข้างที่จะแย่แล้วก็จะเด็ดออกนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเสียดายเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นกอสวยนะคะเพื่อนๆดูสิ นี่เห็นไหมดวงอัมพรจ้า สีหวานๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสีหวานๆนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเนาะไปหาดูเอานะคะเพื่อนๆสำหรับท่านใดที่ชอบนะคะบอนสีหวานๆอย่างนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ